พี่ธีก็ต้องเต้นลำไยแล้วนะยายแลม
อ่ะไม่ชอบโอเค
อ๋อมันดังๆที่นั่น
ใช่ค่ะ
มีคนบอกว่ารักพี่ธีจังเลยนานๆพี่ธีจะนั่งต่อตัวต่อแบบนี้
ลูกชายฉันนะตอน
ไม่นานนะ
ให้ทาง
เปิดเทอมนะนางสู้ผอมเพราะว่านางป่วยป่วยเก่งตอนเปิดเทอมอ่ะสู้ผอมหน้าแหลมน้องพีหน้าแหลมคอยาว
เปิด
พอพอปิดเทอมปุ๊บอ้วนเดี๋ยวดูนะเปิดเทอมอีกแล้วใช่ไหม
นี่เขาบอกว่าเขาคิดถึงเพื่อนนะ
มาเลสมาเลสพี่ธีมาเลสบอกว่าคิดถึงพี่ธีมากเลยอ่ะเขาอยากเล่นกับพี่ธีอ่ะ
ว้าว
พี่ธีคิดถึงมาเลสนะ
เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
น้องอ้วนน้องอ้วน
อัญญาอัญญามาตัวต่อเอ้ยตัวต่อ มาต่อตัวต่อไหมลูกมาอัญญา เล่นตัวต่อไหมคะ
เล่นกับพี่ธีเหรอ
เล่นกับพี่ธีมา
ยัง F เสื้อได้อยู่นะคะ ดี ทู บี Black ดี ทูบี Blue แล้วก็ดี
มีมะมีมะโบดูดิ
ทู บี Green นะคะถ้าจะรับสามตัวก็คือ
โบดิมีใครไอ้นี่มาป่ะ
ดี ทู บี Set นะคะ
เอาลูกเอา
พิมพ์เข้ามาในข้อความในไลฟ์นี้เลยนะคะในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทักแชทเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้ทักเข้ามาใน
ผมก็
inbox ทักเข้ามาก่อนนะคะระบบเขาก็จะได้แบบลิงก์กันไว้ก่อนนะคะแล้วเวลาใส่รหัสเข้ามาระบบมันจะได้ดูดนะคะไม่งั้นมันก็จะไม่มีข้อความส่งกลับไปหานะคะ
มามีจัดโปรให้ top spender ให้เด็กๆไปส่งหน้าบ้านเลยสิคะสามสิบตัว ถ้าสมมุติว่าบ้านอยู่
เออใกล้ฉันเออเอาให้จริงนะสามสิบตัว
บ้านอยู่แถวบางนา รัศมีไม่เกินห้ากิโล
ได้เลย
พี่ธีพี่ธีครับ
อ้าว พิธ
พี่ธีใจีเย็นๆลูกน้องน้องออกมาน้องออกมาลูกน้องออกมา
อันนี้มา
อ่ะเดี๋ยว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 เอาคืนเดี๋ยวเอาคืนเนี่ยพี่เล่นอยู่ลูกพี่เล่นอยู่นะ พี่เล่นอยู่หนูหนูหนูหยุดอย่างนี้
อ่ะพ่อขอโทษลูกเอออันนู้นอันนู้นนี่ก่อนเนี่ยเนี่ยนี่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  อัญญาหู
ไม่เอาเหรอ
เขาเริ่มมีความคิดแล้วนะ พิธีแบ่งน้องเล่นนิดนึงได้ไหมครับ โอเค
อุ้มนางออกมา
อ่ะมา
พ่อพ่อพานางไปที่อื่นไป
พ่อพ่อพาไปเที่ยวไปบ้าไปเที่ยวกับพ่อไหม ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปไหม ไปกอดพ่อก่อนกอดพ่อก่อนโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกอดพ่อก่อนกอดพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวหนูอยากไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปเที่ยวที่ไหนชี้เลยพ่อพาไปเลยพ่ออุ้มไป เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหมคะ ไม่เอาเหรอ เอาอะไรมั่ง
เสื้อราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบนะคะมีราคาเดียวนะคะไซส์เดียวคือไซส์สี่สิบแปดนะคะ
เอานี้ไหม อุ้มไปพ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่อ
สำหรับคนที่
ไปนะคะบ๊ายบายพี่ที
ยังอยากได้เสื้ออยู่แล้วก็ยังไม่ได้สั่งเข้ามานะคะ
ไม่เอา
ยังสามารถสั่งได้อยู่นะคะยังมีชุดยังมีเหลืออยู่นะคะ
กอดพ่อก่อนกอดพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อพาอุ้มไปเที่ยว
มีสามสีนะคะสีเขียวสีฟ้าสีดำแล้วก็มีแบบเป็นเซตนะคะเซตก็คือจะได้
เข่าไม่ดีเหรอ หัวเจอเข่าไม่ดีเมื่อวานนี้เป็น leg day เอาไปไป
เซตก็จะได้สามตัว เลย
อืมไปไปเที่ยวกัน